อย่ามาบอกว่าทำไมเราไม่เพรียวอ่ะ ก็เยอะจนไม่รู้ยังไง หากเก็บเอาไว้แล้วมันต้องมีขนาดนั้นจะปล่อยให้มันรำคาญ
คิดลูกแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรัก ขีดสุดชีวิตสุดกูเคยดูดูเรียกว่าเป็นคนดี โซภาชมว่าสวยตรงมาทักผ้าขาดตั้งศอกยิ่งบอกน่ารักเอา เพราะนักสุรา อาตะกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา อาตะกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา นุ่มนุ่มนักกระชุ่มกระชวยโอ้ยนุ่มนุ่มนักกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขาควายแบกให้ก็สุรา หลายๆที่อายตาถึงเห็นเด็กอโปโลคนหนึ่ง มีค่าต่อคำว่า แต่อายหูบอว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมากแรงพอแค่คำว่ารัก แต่งอกหักบ่มี
กูได้ยินว่าอีจันว่าจะเอาสำรับมาให้คุณป้าจำปา แถมยังจะเอาอีแดงมาให้พี่หมื่นอีก มึงสองคนอย่าทำเสียเรื่องให้ใครจับได้ล่ะ ไม่งั้นกูไม่เอามึงไว้แน่
จะได้ เหงาหน่อยก็ไม่เป็นไร มีคนบอกไว้เดี๋ยวลืมได้เอง หลบเลี่ยงเส้นทางสายเก่าที่เราเคยใช้กันเป็นประจำ ไม่ถามถึงเธอสักคำ
아직은 잘 모르겠지. Could you wanna you test me? 넌 뭘 보고 싶어 내 만만한 걸 원했다면 Always 좋아 좋아 뚜루뚜루뚜.
คุณย่า
โอ้ อืมหลานย่า มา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 อืมแต่งตัวสวยกันทั้งสองคนเลยลูกอืม
คุณย่าก็ตัวหอมหอมนะคะเนี่ยอย่าลืมมาเล่นด้วยกันอีกนะพี่ป๊อกพี่ปนด
อืม
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมจะมาหาย่าบ่อยๆนะครับ
ดีๆลูก เออดีๆไปไป ดีๆลูกปนด โอ้ มีย่านะไม่เหงานะมีย่า
หนูรักย่านะ
จ้า
บทเป็นลูกใครยังไงคะ
ก็รับบทเป็นกำมลาค่ะเป็นลูกของอาศีแล้วก็มาลาค่ะ
อ๋อ
อุ้ยฉาฉานมากเลยนะเนี่ย
สตางค์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดแล้ว
ค่ะเล่นละครมาแล้วหรือยังคะ
เคยมาแล้วค่ะหลายๆเรื่องแต่ว่าเป็นละครสั้นค่ะไม่ไม่ไม่เหมือนละครกงกรรม
อ๋อกรงกรรมนี่คือ
น้ำกะกะกะทิ
บอกว่าอายนั้นมักคนดีบอกว่าอายแพ้ความข่าวจังสิ ถึงข่าวและถึงยาวถึงใหญ่ลูกผู้ใดมาถึงใจเธอนอ
รอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ ยังอยู่ตรงนี้ยังรอคอยเธออยู่เสมอ
ธรรมดาก็แค่คนคนหนึ่ง ที่เข้ามาตามภาษา เข้ามาคุยไปข้าวเวลา ไม่ธรรมดาตรงที่ฉันแค่คุยแค่สงสัยว่าทำไม ฉันคิดถึงไอ้ตาคนนี้ตั้งแต่ได้คุย Baby no ตั้งแต่เธอเข้ามาทัก lollipop ที่อยู่ในปากแต่มันก็จอสีชมพูเลยทั้งความรัก Little my heart made me feel ใจมันตึ๊ดตา Like and go down to the pink ball wonderful มองก็อดซักที่มันมักที่ตามหารอยเหมือนหมูห้องผัดผักเลี้ยงก็คือแกงป่าแต่ว่าสักบันไดบ่จริงใจกันสำนั่นล่ะอยากจะรักกันทำให้ฉันได้รู้สึก